สวัสดีครับ มาเรียนรู้ HTML ไฟว์ Canvas กันนะครับ สำหรับวิดีโอ tutorial นี้ผมอ้างอิงมาจากบทความที่ผมเขียนไว้เนาะก็เป็น ใครสำหรับใครที่อยากอ่านเวอร์ชันบทความก็สามารถที่จะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมจากบล็อกโพสต์เนาะเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับ HTML ไฟว์ Canvas คืออะไร Canvas มันก็คือเหมือนเป็น HTML element ตัวหนึ่งเนาะที่เหมือนเป็นกระดานวาดรูปให้เราสามารถที่จะ วาดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรลงไปในใน Canvas ได้นะครับ อ่ะเราลองมาลองดูตัวอย่างกันนะครับ ก็ อ่าอย่างตอนนี้ผมผมเป็น เอช ที เอ็ม แอล ผมมี HTML เปล่าๆเลยขึ้นมาตัวหนึ่งไม่มีอะไรเลยเนาะ จากนั้นเนี่ยอ่านี่ผมทดสอบ โอเค ในการสร้าง Canvas เนี่ยเราก็เหมือนเหมือนแท็กอ่า element ตัวหนึ่งเลยก็เป็น Canvas ขึ้นมาแบบนี้ ก็แค่ใส่ ไอ ดี ให้มันเป็น Canvas ทีเนี้ยแค่เนี้ยเราก็มี Canvas ขึ้นมาบนเบราว์เซอร์แล้ว แต่ถ้าเกิดแบบเบราว์เซอร์ไหนที่มันไม่ support เนี่ยเราก็ มันก็จะเห็น เห็นคำคำตัวเนี้ยขึ้นมา ตรงตรง Canvas เราแทน ซึ่ง เบราว์เซอร์เราเนี่ย support แต่ว่าเราไม่เห็น Canvas เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดสไตล์ให้มันเนาะเราก็ลองมากำหนดสไตล์ให้มันดู ผมกำหนด Canvas style เป็น border solid แล้วก็สีสี green แล้วกันเนาะ เนี่ย Canvas มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนาะอันนี้คือ Canvas ในในขาวๆตัวเนี้ย ซึ่งผมตัวอย่างเช่น background color เป็นสีดำก่อน อะไรนะ Canvas ก็คือตรงนี้ก้อนนี้อะไรประมาณนี้ครับ กลับมาสีเดิมสีขาวดีกว่าเนาะ Canvas เนี่ย โดย default ถ้าเราไม่ได้กำหนดความกว้างความสูงให้มันก็จะเป็นความกว้าง สามร้อย แล้วก็ ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ ตัวอย่างผมกำหนดให้มันเป็น สามร้อย แล้วก็ความสูง สามร้อย มันก็จะมีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ เราลองตัวอย่างถ้าเกิดเราจะลองมาวาดสี่เหลี่ยมอันแรกบน Canvas กันนะครับ เราก็ วาดอยู่ใน start tag เออ tag script เนาะ เป็น script tag ตรงนี้เพื่อเราจะสามารถที่จะ เรียกโค้ด JavaScript ในนี้ได้ ซึ่งผมก็ทำการเรียก ตัวแปร Canvas ขึ้นมาโดยใช้ document get element by ไอ ดี แล้วเราก็ระบุ ไอ ดี ที่เราต้องการก็คือ Canvas นั่นเอง ทีเนี้ย เราก็กำหนด ซี ที เอ็กซ์ ขึ้นมาเป็นตัวแปรหนึ่งเพื่อเพื่อเรียก canvas dot get context แล้วเราก็ใช้เป็น ทู ดี นะ เพื่อเพื่อเพื่อจะวาด สิ่งอะไรลงไปใน Canvas ตัวอย่างเช่นผมวาดสี่เหลี่ยมสีแดงลงไปใน Canvas ด้วยตำแหน่งตรงกลางแล้วกัน ก็มันก็จะประมาณนี้ครับ ก็ fill rect fill style ก่อนกำหนดสีก่อนก็คือสีแดง แล้วก็ผมก็ใช้ฟังก์ชัน fill rect rectangle เนาะก็คือวาดสี่เหลี่ยม โดยการกำหนด x y แล้วก็ความกว้างของมัน แล้วก็ความสูงของสี่เหลี่ยมที่เราต้องการ ตำแหน่งส่วนใหญ่ อ่า ตัวอย่างเช่น ผมให้ทุกอย่างเป็น หนึ่งร้อยมาเลย ตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย แล้วก็ความสูง หนึ่งร้อย แล้วก็ความกว้าง หนึ่งร้อย อ่า ความกว้าง หนึ่งร้อย ความสูง หนึ่งร้อย มันก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เรามา อืม เราก็จะสามารถที่จะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาได้แล้วเนาะ ก่อนที่จะไปเรื่องตัวอย่างอื่นๆ ตัวอย่างต่อไปเราลองทำความเข้าใจเรื่องของตำแหน่ง x y สักนิดนึงนะครับ Canvas เนี่ยมันเริ่มต้น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ผมมาลองดูตัวอย่างให้ ตัวอย่างเช่น ตัว Canvas เนี่ยมัน stroke ก็อ่ะ Canvas อ่ะ สมมติอันนี้คือ Canvas Canvas ที่มีขนาด สามร้อย คูณ สามร้อย อ่ะ จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยก็คือจุดมุมซ้ายบน มี มันก็คือ ศูนย์ ศูนย์ แกน x y ศูนย์ ศูนย์ เนาะ ทีนี้แกน x มันอยู่ตรงไหน แกน x เนี่ยคือมันอยู่แนวนอน ก็คือจุดนี้ครับ ก็คือจากจุดตรงเนี้ย จุดเริ่มต้นเนี่ย มาทางขวามือเนี่ย ก็คือแกน x บนแกน x ตรงนี้ ตรง เอ๊ะ แสดงว่าจุด ไอ้ตรงมุมขวาบนเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ x สามร้อย แล้วก็ y ศูนย์ เช่นกัน ไอ้ตรงแกน y แกน y ล่ะ แกน y ก็คือจุดแนวนอน เอ้ย แนวตั้งเนาะ ก็คือจากบนมาบนลงล่างอันนี้ก็คือแกน y แกน y ซึ่งแกน y อ่ะมันมีมีค่าเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ แสดงว่าจุดไอ้จุดตรงเนี้ย ตรงมุมเนี้ยมันก็คือ x ศูนย์ y สามร้อย ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย อ่า แสดงว่าจุดเนี้ย ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราลองมาคิดจุดนี้เท่าไหร่ ก็คือ x สามร้อย y สามร้อย นั่นเอง อ่า ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูที่โค้ด สิ่งที่ผมทำคืออะไร ผมให้มันกำหนด ผมว่าจะวาดสี่เหลี่ยม fill fill ก็คือถม ถมเป็นสีแดงเลยนะ ผมมันก็คือเหมือนกันมากำหนด ผมจะวาดสี่เหลี่ยม แบ็กกำหนด background นั่นเอง background สีแดงซะ ปุ๊บ stroke อ่ะ stroke ผมยังไม่วาด ผมไม่วาดเส้น ผมก็จะให้เส้นเป็น transparent เนาะ อ่ะ ก็คือเหมือนการกำหนด background นะ สีแดงนะ จากนั้นเนี่ย ผมก็เลื่อนไปตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย แล้วก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ก็คือกระโดดไปที่ x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย ประมาณนี้ จุดนี้ แล้วมันก็เริ่ม ร้อยคูณร้อย ประมาณนี้ มันก็จะได้สี่เหลี่ยมขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เป็นสีแดง อันนี้หลักการคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ที่ตัวอย่าง ถ้าสมมุติผมจะเปลี่ยนจาก fill เป็น stroke ก็คือแค่วาดเส้นอย่างเดียว ผมก็กำหนดเป็น stroke style สมมติ อ่า style สีน้ำเงินเนาะ ขึ้นมา ผมก็จะให้มันไปอยู่ที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ มุมบน แล้วก็ขนาดเท่ากันกับอันนี้เลย แต่ว่าย้ายตำแหน่งก็แค่กำหนดเป็นตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ ขนาดเท่ากันร้อยคูณร้อย มันก็จะวาดตรงนี้ ขึ้นมา โอเค ต่อมาเรื่องของ อ่าสำหรับเรื่องพิกัดผมก็ไว้อธิบายไว้แล้วเนาะ อ่ามีเรื่องของการ clear clear rect ก็คือเป็น context dot clear rect มันก็คือเหมือนการ การใช้ดินสอลบ ใช้ยางลบอะลบ ลบสิ่งที่เราวาดไปแล้วสมมติผมอยากจะลบ ไอ้สีแดงตัวนี้ออกออกบางส่วนผมก็ไปลบที่ตำแหน่งเริ่มต้นร้อยคูณร้อยแต่ว่า ลบแค่ห้าสิบก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับตำแหน่งร้อยคูณร้อยแล้วก็ความกว้างแค่ห้าสิบ ห้าสิบมันก็จะ ทำการลบออกมาหน่อยนึง ปกติแล้วเนี่ยไอ้ clear rect เนี่ยเขาจะเอาไว้ลบเหมือนลบ canvas ที่เราไว้วาดนะก็ส่วนใหญ่ก็จะ ลบโดยการใช้ขนาด canvas เลยครับ ก็เป็น canvas ขนาด width canvas ความสูงของ canvas ความกว้างของ canvas เลยครับ แบบนี้ มันก็จะทำการลบ canvas โดยปกติก็จะ ทุกส่วนใหญ่จะอยู่อยู่ที่ เหมือนเอาไว้เคลียร์ เคลียร์หน้าจอเวลาที่เราจะวาดอะไรต่างๆ เวลาทำ Animation เนาะมันก็จะต้องใช้เคลียร์เริ่มต้นไว้ เดี๋ยวเราไว้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ตัวเคลียร์เนาะ ทีนี้ต่อมาเรื่องของ อการวาด path อ่า การวาด path เนี่ยมันก็คือเหมือนการวาดเส้นขอบ ไม่มีพื้นหลังเนาะเริ่มต้นด้วย begin path แล้วก็ move move to นี่มันคล้ายๆเราเราเลื่อนเมาส์ไปแล้วก็ทำการจิ้มเมาส์ลง แล้วก็ line to เหมือนกับลากเส้นไปตำแหน่งที่เราต้องการ เราตามด้วย stroke หรือตามด้วย fill ตัวอย่างเช่นสมมติ เอเนี่ยผมกลับมาทุมาที่ไอตัว canvas เนาะ draw เนี่ย การ move to กับ line to คืออะไร move to ก็คือเหมือนเราจิ้มดินสอเนี่ย move to แล้วก็คือเหมือน เลื่อนเมาส์ move สมมติ move to หนึ่งร้อย x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย เมาส์ปุ๊บ line to ก็คืออันนี้คือเลื่อน move to ก็คือจิ้มแล้วนะ เอาเมาส์จิ้มแล้วนะ แล้วก็ line to ก็คือสมมติผมเลื่อนไปที่ สองร้อย x สองร้อย y สองร้อย มันก็จะเลื่อน อันนี้มองไม่เห็นแฮะมันก็จะเหมือนเหมือนแบบเลื่อน ปื๊ดเหมือนเหมือนวาดประมาณนี้ หรือถ้าเกิดเรา move to ศูนย์ ศูนย์ปุ๊บ เราก็ลาก line to หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มันก็จะเหมือนลากมาประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ move เรายังลากต่ออีก ลาก หนึ่งร้อย ลากไป x สองร้อย มันก็จะมา y ศูนย์ก็จะมานี้แล้วก็แบบ ลากกลับหรือจะ fill หรือจะอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือการ move ก็คือเหมือนเราเอาเมาส์ ไปที่ตำแหน่งนั้นแล้วก็จิ้มลง ส่วนลายก็คือเหมือนการลาก ลากเส้นนั่นเองนะครับมาลองดูตัวอย่าง ผมขออนุญาต คอมเมนต์สองอันนี้ทิ้งก่อนเนาะ แล้วก็มาลองดู เริ่มด้วย context อ่า context begin path ขึ้นมาเนาะ ทีนี้ผมก็จะทำการ fill style ก่อนขึ้นมาเป็นสีน้ำเงิน จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการ move to ไปที่ศูนย์ศูนย์เพื่อวาดมาถึงตรงกลางเลยละกันอ่ะผมก็จะเป็น context move to ศูนย์ ศูนย์ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะวาด line to ขึ้นมาให้ถึงครึ่งหนึ่งคืออะไร หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วผมก็ใช้วิธีการ fill หรือ stroke ก็ได้อ่ะ stroke ก่อนเนาะ stroke ก็คือการการวาด ซึ่งอันเนี้ยผมเป็น stroke fill แล้ว stroke style สีน้ำเงิน ก็จะเป็นวาดเส้นสีน้ำเงิน ทีเนี้ยไอ้ fill เนี่ยทำไมมันผมลองเป็น fill fill ใช้ไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันพอเส้นเดียวแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะระบายสีกับอะไร เพราะมันไม่มีอะไรบอกเลย แต่เกิดสมมติผม stroke แบบนี้เนาะ ผมเพิ่มลายจากพอจากศูนย์ศูนย์มาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยผมผมผมจะมาตรงนี้ ก็คืออะไรสามร้อยถึงศูนย์เนาะผมก็ให้มันมา line to line to x สามร้อยแล้วก็ y ศูนย์ปุ๊บก็จะวาดมานี่ละพอพอมันพอมันเห็นสองอันนี้ละแล้วติดขอบ canvas มันก็จะ fill ได้ละ มันก็จะเหมือน fill ไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้ผมก็ลองเปลี่ยนจาก stroke เป็น fill นะปุ๊บมันก็จะทำการถม stroke style สีน้ำเงินก็ใช้ไม่ได้ละเพราะว่ามันเป็นเลือกเส้นเส้นสีน้ำเงิน แต่ว่า fill เราก็ต้องมากำหนด fill ใหม่ใหม่อีก ซึ่ง fill สมมติผมเป็นสีสีเขียวมันก็จะเป็นถมเขียวแบบนี้อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องของ begin path fill stroke เนี่ยแล้วก็ line to ในการ move ในการวาดเนาะต่อมาอ่าเรื่องวงกลมวงกลมมันจะมันอาจจะค่อนข้างสับสนนิดนึงอ่ะขออนุญาตคอมเมนต์อีกเหมือนเดิม วงกลมเนี่ยเราจะเริ่มด้วย begin path เหมือนกันแล้วก็อ่ะผมลอง ผมลองเป็น draw ละ circle เนาะอ่ะอ่ะสิ่งที่มันทำคืออะไรอ่ะสีน้ำเงินสีสีสีเหลืองขึ้นมาก็คืออ่าอธิบายก่อน มันจะใช้ฟังก์ชัน arc เนาะก็ arc ตัวนี้ตัวไหนครับอ่าก็คือ x y แล้วก็ radius ก็คือ องศาของของวงกลมแล้วก็อ่า angle ก็คือมุมองศาเริ่มต้นศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบองศาอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเหมือนเหมือนไว้วาดมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ ซึ่งปกติเนี่ยความกว้างของของวงกลมเราอยากได้เท่าไหร่แล้วก็ระบุปลายส่วนในตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นศูนย์กับสามร้อยหกสิบองศา ซึ่งเขาก็จะแทนด้วย math pi คูณสองเนาะซึ่ง pi เนี่ยมันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบจากนั้นคูณสองก็จะเป็นสามร้อยหกสิบองศาตำแหน่งที่เราต้องการวาดสมมติผมต้องการวาดที่ตำแหน่งหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยด้วยขนาดหนึ่งร้อยอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ สีนี้สี yellow ปึ๊บหนึ่งร้อยคือหนึ่งร้อยตรงกลางเนาะอ่ะอันนี้ในการวาดอ่ะสมมติศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะเห็นไหมครับว่า วงกลมเนี่ยตำแหน่งที่เราวาดเริ่มต้นคือ เราตรงกลางของวงกลมเนาะไม่ไม่ใช่แบบ สี่เหลี่ยมที่ที่มันจะอยู่ที่มุมมุม แต่อันนี้คืออยู่ที่ อ่ะผมว่าตรงกลางตรงกลางมันก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงกลางของ Canvas เนาะ เนี่ย จะเห็นว่ามันจะเริ่มจากจุดตรงกลางของวงกลมแล้วก็ ขนาดหนึ่งร้อยปุ๊บ มันอ่ามันคือถ้าดูจาก X corridor เนาะก็คือเหมือนประมาณนี้ ก็คือเหมือนปุ๊บ จุดตรงกลางหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมันก็รัศมีหนึ่งร้อยปุ๊บ มันก็จะเริ่ม angle จากศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบมันก็จะเหมือนเหมือนเหมือน draw ประมาณนี้ครับปุ๊บ เป็นวงกลมก็จะได้วงกลมแบบก้อนแบบแบบนี้ขึ้นมาหนึ่งก้อน โอเคทีเนี้ย ต่อมาเรื่องของอะไร วาดลายอ่ะวาดลายจริงๆวาดลายตัวอย่างเหมือนเหมือนตอนที่เรา move line move แล้วก็ line to ไปแล้วเนาะ อ่ะเราลองมาดูตัวอย่าง Canvas ที่ผมลองลองก๊อปมาดูก็ได้ครับตัวอย่างเนี้ย Canvas ไปดูเพิ่มเติมเนาะก็ตัวอย่างมันก็จะเป็น Canvas แบบนี้ อ่า สามอ่ะแบบนี้อ่าแต่ว่าติดเพราะว่า ในตัวอย่างในโค้ดที่ผมเขียนไว้ในบอร์ดความเนี่ยผมใช้ Canvas ขนาดห้าร้อยคูณห้าร้อยฉะนั้นผมก็ขอปรับขนาดตามเนี่ยมันก็จะได้การวาด Canvas ประมาณแบบนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของ อ่ามีความผิดพลาดนิดนึงที่บางเนี่ยเรื่องอ่าผมอธิบายไปแล้วเรื่อง เรื่องเรื่องล้างก่อนวาดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันอันนี้ อธิบายไว้แล้วเดี๋ยวมาเห็นภาพอีกทีนึงนะครับแล้วก็ลืมปิดผ่านบางทีเนี่ย เราวาดแล้วเราลืมเหมือนคล้ายๆปิดผ่านก็คือเหมือนกันคล้ายๆกันยกมือหรือยกมือออกหรือว่าเปลี่ยนเส้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องต้องปิดด้วยเนาะ ต่อมา มาดูเรื่องของ Basic Animation กันนะครับการการตอนนี้เราสามารถที่จะวาด อะไรลงไปใน Canvas ได้แล้วต่อมาเราจะ ทำการให้ให้ไอ้พวกรูปทรงสี่เหลี่ยมวงกลมเนี่ยมันวิ่งขยับได้ สิ่งที่เราสามารถที่จะทำกับมันได้ก็คือเรามีสามฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ใน JavaScript เนี่ยไอ้ set interval เนี่ยมันก็คือเหมือนการทำซ้ำเนาะก็คือเรา เรา set interval ก็คือเหมือนเราจะ loop ทุกๆกี่ millisec ที่เรากำหนดไว้ เพื่อในการ สมมติทุกๆหนึ่งวิมันจะก็ก็ call ฟังก์ชันที่เราต้องการหรือ set timeout ก็เหมือนกันครับก็คือ set timeout ก็คือหน่วงเวลาไว้ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเป็น millisec ก็มันก็จะ call ฟังก์ชันนั้นไปปกติก็จะอาจจะ recursive ซ้ำซ้ำฟังก์ชันตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ request animation frame เป็นเป็นเหมือนแบบเวอร์ชัน advanced ที่เอาไว้สำหรับ render หรือว่าทำพวก draw canvas โดยเฉพาะเพราะว่ามันจะคำนวณพวกเรื่องของ เอฟ พี เอส frame per sec ไว้ให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมายุ่งเรื่องของการหน่วงเวลาอะไร แล้วก็มันค่อนข้าง smooth แล้วก็เขาแนะนำใช้ตัวนี้กัน ในการ ในการที่จะ render หรือทำอะไรเกี่ยวกับ Canvas เนาะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ แล้วผมจะขอเคลียร์อนุญาตเคลียร์ ทุกอย่างทิ้งหมดเลยแล้วกันเนาะเอาเป็นสี่เหลี่ยมอันเดียวเนาะ สมมุติสี่เหลี่ยม ผมสร้างสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสีแดงขึ้นมาตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์ขนาดเป็น ขนาดห้าสิบ ห้าสิบแล้วกัน ตำแหน่งศูนย์ศูนย์นี่ปุ๊บถ้าเราจะ จะเซตอันแรกเลยก็คือ set interval อย่างนี้ก็คือผมก็ set interval เลย set interval set interval เนี่ยมันรับเป็นฟังก์ชันเนาะแล้วก็ เวลาที่เราจะให้เซตสมมติทุกๆครึ่งวิ มันก็จะ call ฟังก์ชัน นี้ซ้ำๆซ้ำๆซึ่งฟังก์ชันเนี้ยผมลองสร้างเป็น ฟังก์ชัน draw ขึ้นมา แล้วผมก็เอาไอ้เนี้ยไปอยู่ในฟังก์ชัน draw ปึ๊บทีเนี้ยผมก็ส่งฟังก์ชัน draw ให้เป็น set interval เนาะมันก็จะ ทำการวาด ทุกๆห้า ครึ่งวิห้า ห้า ห้าร้อย millisec เนาะมันก็จะวาดมันก็จะ call draw function loop call loop call สามซึ่งเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามันมันอยู่ที่เดิมมันคือเหมือนวาดรูปซ้ำรูปเดิมเรา ในตาเราไม่เห็นเนาะซึ่งถ้าเราจะเห็นเราก็คือ เราลองเปลี่ยนไปใช้ตัวแปรซึ่งเราลองกำหนดเป็นตัวแปร x ขึ้นมาตัวแปรหนึ่ง let x เท่ากับศูนย์ขึ้นมาเนาะแล้วเราก็ใส่ไอ้ตัวแปรเนี่ยลงไป แล้วทุกครั้งที่มัน call function เนี่ยเราก็แค่ให้ x มันบวกสักทีละห้าทีละห้าในการ ในการ loop เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเห็นว่ามันขยับเนาะแต่ว่า เอ๊ะทำไมมันมันยังวาดมันยังมีอันเก่าอยู่ เพราะว่าอะไรอย่าลืมนะครับว่าเรา สั่งให้มัน interval วาดตลอดเลยแต่เราไม่ได้เคลียร์ canvas เนาะซึ่ง เราก็ต้อง มา call ฟังก์ชันเพื่อ clear rect canvas ก่อนเนาะซึ่งเคลียร์ ทั้งหน้าจอเลยโดยทั้งขนาด โดยใช้ความสูงความกว้างของ canvas มาเคลียร์เนาะมันก็จะ เวลาที่มัน call ฟังก์ชัน draw นะครับทุกๆห้า ห้าครึ่งวิห้าร้อย millisec มันก็จะ draw ใหม่โดยการเปลี่ยนตำแหน่ง x ไปเรื่อยๆ x ทีละห้าทีละห้าซึ่ง เรา เท่าไหร่ อ่าเท่าไหร่ถึงถึงจะดู smooth อันนี้เราต้องมาเราก็ต้องมากำหนดเองเนาะสามสิบ ทุกๆสามสิบ millisec smooth หรือเปล่าอ่ะหรือจะ สามสามหรือว่า หนึ่งพัน หาร หรือว่าสิบห้าอ่ะสิบห้า smooth ไหม อ่า ลองดูอ่ะหรือหรือ อ่าผมลองเป็นเป็นหนึ่งร้อยแล้วกันมันก็จะเป็นแบบ ค่อยๆขยับแบบนี้เนาะแล้วถ้าเกิดเราให้มันวน loop เราก็อาจจะมาเช็คตรงนี้ด้วยเนาะถ้าเกิด if x มากกว่าหรือเท่ากับ canvas อ่าขนาด canvas เนาะ ผมก็ให้มันเคลียร์ x เท่ากับศูนย์ใหม่ก็คือเหมือนถ้าเกิดมัน มันอ่าตัวอย่างเช่น ถ้ามันสุดขอบแล้วก็ให้มันวนกลับมาใหม่เนาะเป็น x เป็นศูนย์มันก็จะวนลูปวิ่งแบบนี้เนาะทีเนี้ยเอ้ยเหมือนกัน ถ้าเราไม่ใช้ interval ต่อมาเราใช้ timeout timeout ก็เหมือนกันครับ timeout อ่ะผมให้มันเหมือนกันเลยนะทุกอย่างผม timeout มันก็จะเปลี่ยนจาก interval ตรงนี้ timeout เราต้อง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  call function draw ก่อนครับ draw ขึ้นมาเนาะปึ๊บทีเนี้ยเราก็ต้องมาหน่วง timeout สมมติผมหน่วงตรงสุดท้ายของของฟังก์ชันเนาะ timeout แล้วผมก็ส่งเหมือนคล้ายๆ recursive ครับ แล้วก็ส่งอันนี้เหมือนเหมือนกันทุกอย่างนะ หน่วง หนึ่งร้อย millisec เท่ากัน มันก็จะ draw แล้วมันก็จะ set timeout มันก็จะวิ่งแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บเราต้องมากำหนดว่าเราจะใช้เท่าไหร่ สิบห้าอ่าสิบห้า smooth ไหม สุดท้ายเนี่ยอ่าก็แบบนี้เนาะ สุดท้ายเนี่ยเราก็จะใช้ฟังก์ชันนี้ครับ request animation frame เราก็เราก็เรียกได้เลยครับเป็น request animation frame แล้วก็ส่งฟังก์ชัน draw เข้าไป ซึ่งอันนี้เราก็ต้องมา call function draw เริ่มเริ่มต้นก่อนเนาะหลังจากนั้นเมื่อเมื่อฟังก์ชัน draw มันก็จะ clear canvas วาดแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ จากนั้นเนี่ยมันก็จะ call ฟังก์ชันนี้เพื่อวน loop draw มันก็จะเห็นไหมครับ มันก็จะ draw โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องยุ่งเรื่องของว่าจะให้มันหน่วงทุกๆเท่าไหร่ เราก็มากำหนดแค่ค่าที่เราต้องการ ตรงนี้อ่าผมลองวาดอีกตัวหนึ่งสี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่งแล้วกันผมขอตัวแปรนี้มันชื่อตัวแปรเนาะไม่ใช่แกน x อย่างเดียวอ่ะผมผมจะลองสร้าง context fill style ขึ้นมาอันนึงเป็นสีน้ำเงินเนาะแล้วก็ให้ให้มันวิ่งจากบนมาลงล่างเป็นแกน y บ้าง ผมก็จะทำการ context แล้วก็ fill rect เป็นตำแหน่งเท่าเดิมแล้วก็อ่าเป็น y ก็คือเปลี่ยนตามค่า x จริงๆค่าชื่อชื่อตัวแปรอาจจะงงนิดนึงแต่คือคือใช้ค่าเดียวกันนั่นแหละครับ แต่สลับกัน x y เฉยๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นว่ามันจะมีสี่เหลี่ยมวิ่งลงมาสองอัน เอ๊ะทำไมอันนี้มันสามร้อยเอง โอเคห้าร้อยห้าร้อยมันก็จะขนาดห้าร้อยคูณห้าร้อยวิ่ง แบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของการวาด Canvas คร่าวๆ แล้วก็การใช้ request animation frame เพื่อเพื่อวาด Canvas แล้วให้ Canvas มันขยับตำแหน่ง x y เนาะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าเราจะพาไปทำเกมด้วย Canvas กันนะครับ รอติดตามครับ สวัสดีครับ